บรรยากาศแบบนี้ชอบเลยค่ะ มองเห็นภูเขาไกลๆ แล้วก็มีต้นข้าวเขียวๆอยู่ รายล้อมรอบตัวเรา น่าออกมารับโอโซนดีแท้ สวัสดีค่ะ แนวกินถิ่นอีสาน อาหารเป็นยา มาพ้อกับทุกคนอีกแล้วเด้อจ้า ค่ะในวันที่อากาศดีๆแบบนี้นะคะ ปู่กับย่าบอกว่าอยากจะไปไหว้พระ รับพรเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตกันนะคะ เราก็เลยเดินทางกันไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อยู่ใกล้ๆร้อยเอ็ดนี่เองนะคะ ก็สถานที่แรกก็นี่เลยค่ะ วัดวังคำมาถึงกันแล้วนะคะ ปู่กับย่าบอกว่าจะรออยู่ข้างนอกนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วก็จะรอเราอยู่ด้านนอก ไม่เข้าไปเดินชมสถานที่ด้านในค่ะ ตอนนี้พี่มิ้นก็กำลังเลือกชุดอยู่นะคะ เพราะว่าเรามาถึงแล้ว สถานที่ก็ให้เปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุดของภูไทย เพราะว่าจะได้เป็นแบบ เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็น เอกลักษณ์ของที่นี่ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่มิ้นก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชวนกันกับแม่นงเพื่อที่จะไปเดิน สักการะสถานที่ด้านในกันนะคะ ในสถานที่ในวัดวังคำนะคะ ก็จะมีสิมมีโบสถ์นะคะ ที่เป็นแบบของ
สถานที่
เหมือนกับว่าสถานที่ตรงนี้นะคะของเป็นของ
สวยงามค่ะ คนก็กำลังแต่งอยู่นะคะ
ชาวภูไทยที่สืบเชื้อสายมาจากฝั่งลาวนะคะ
จุดนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่ง
สถา
เป็นโบราณสถานที่
ปัตยกรรมก็จะคล้ายๆทางหลวงพระบางค่ะ
เก่าแก่แล้วก็ดูสวยงามอย่างมากเลยค่ะ
สถานที่ภายใน ด้านในวัดวังคำ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สถานที่ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระธาตุ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ ผ้าซิ่นผ้าไหมของ พื้นบ้านของ ชาวอำเภอเขาวงนะคะ รวมทั้ง ตรงโซนนี้ก็จะเป็นเรือนโบราณนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ อันนี้ภาษาอีสานก็จะเรียกว่าอัก เอาไว้แกว่งไหมนะคะ เพื่อที่จะมาทำผ้าไหม มีหาบกระบุงด้วย ก็ ชมบรรยากาศรอบข้างไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลา เหมือนศาลาไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่มาเซลฟี่ได้นะคะ ดูนางแบบของเรา เธอไม่ยอมเปิดหน้าเปิดตาเลย <laughs> เพราะว่าวันนี้สวยมาก <laughs> ขอบอกค่ะสวยมากๆ ด้านข้างเรือนไม้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดวังคำค่ะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการผสมผสานความเป็นผู้ไทยเอาไว้นะคะ บางช่วงเวลาก็จะมีการจัดนิทรรศการตกแต่งมุมต่างๆ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเก็บภาพสวยๆด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้พี่มิ้นก็เดินมาถึงบริเวณด้านหน้าโบสถ์หรือว่าสิมของวัดวังคำนะคะ วัดวังคำเนี่ยก็จะเป็นวัดไทยหนึ่งเดียว <laughs> ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่มีศิลปะสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างนะคะ ปรากฏให้เห็นที่ตัวโบสถ์หรือว่าสิมนะคะ ก็อยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ถือว่าเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอันซีนกาฬสินธุ์เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วเราไปต่อกันที่ภูดานไหกุชินารายณ์ค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ ดูทางขึ้นมานะคะ ชันมาก ตอนนี้ก็อยู่กันที่สถานที่ปฏิบัติธรรมภูดานไหนะคะอำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ภูคานไห ดูหน้าตาแต่ละคนเดินมาถึง เป็นไงบ้างคะเดินมาถึงตรงนี้ มิวครับ เดินมาถึงตรงนี้เป็นไงบ้าง
ไป
หลังจากกราบสักการะด้านในแล้วนะคะ ก็เดินออกมาชมสถานที่ด้านนอก อันนี้ก็คือบริเวณสถานที่รอบนอกด้านนอกนะคะ ด้านนอกพระลาน อันนี้ก็เป็นองค์เจดีย์มีน้ำตกด้วยนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ข้างในถ้ำค่ะ ตรงนี้ถ้ามาช่วงเวลานี้นะคะ ช่วง หลังเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย ตรงพื้นเนี้ยมันก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ซึ่งมันตากแดด มันจะทำให้ร้อนเท้าได้ เพราะว่าเราต้องถอดรองเท้าตั้งแต่เข้ามา ครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็เข้าด้านในถ้ำ ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ในถ้ำนะคะ ซึ่งก็จะมี หินย้อย หินงามร่วมกับ ประดิษฐานพระพุทธองค์ไว้ตรงด้านหน้านี้นะคะ อันนี้ก็คือ ปู่กับย่า วันนี้ปู่กับย่าก็มาสักการะด้วย
โอ้ยมันเป็นห้างอยู่กันนะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง เหมือนถ้ำมรกตเลยนะคะ
ไปลองไปลอง
ทางเดินลงไปนะคะ มันก็จะชันนิดนึง ไปกันค่ะ มันก็จะเป็น ทางเดินเป็นสะพานไม้ไปแบบนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เหมือนเรากำลังเดินลงไปข้างล่างเพื่อที่จะชม น้ำตกก็ประมาณนั้นนะคะ บรรยากาศดีมาก
มินก็มีหาหนาวกันนะ
<laughs> พี่มิว
บรรยากาศนะครับจะไปเห็น
เป็นไงบ้างคะพี่มิว พระพุทธรูปแกะสลัก นะคะ พระพุทธรูปหินแกะสลักค่ะ ค่ะ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป หิน แกะสลักนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นศาลาให้เราได้มานั่งพักนะคะ หลังจากที่เราเดินดูบริเวณรอบนอกมา เพราะว่ามันก็จะมีทั้งทางชันทางลาดนะคะ ก็ให้มานั่งพักตรงนี้ค่ะ
กล้าขี่ขึ้นมาหรอก
ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานหินนะคะ ลานหินที่เป็นชั้นชั้นชั้นสูงขึ้นไปค่ะ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีองค์พระนอนประดิษฐานอยู่ด้วยนะคะ วันนี้ตะลอนกันทั้งวันแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวที่บ้านกันนะ ค่ะ เย็นนี้เราก็มี อาหารแบบน้ำๆได้ซดกันนะคะ หลังจากที่ไปวัดกลับมาก็ มากินจิ้มจุ่มกันนะจ๊ะ แบบนี้เลยค่ะ ตั้งหม้อแบบนี้เลย ค่ะ หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็สุกแล้วนะ อันนี้ค่ะหน้าตา อันนี้ที่เรากินกันช่วงค่ำนี้ค่ะ เรียกว่าจิ้มจุ่มก็ได้นะคะ หรือว่าจะเรียกว่า อะไรดีล่ะ กระทะหม้อไฟ <laughs> ก็ได้นะจ๊ะ เป็นเมนูง่ายๆที่กินกันตอนเย็น วันนี้กินข้าวสองคนกับพี่มิว อร่อยไหมคะพี่มิว อร่อยนะ กลับมาจาก ไปตะลอนมาค่ะ พ่อขับรถให้ทั้งวันแล้ว ตอนนี้บอกว่าเหนื่อย กินข้าวก่อนเรา แล้วก็ไปนอนแล้วนะ นอนหรือไม่นอนไม่รู้อ่ะ นู่นนะคะ เข้าไปข้างในแล้ว เราก็เลยต้องกินกันสองคนก่อน อันนี้ค่ะนะคะ จะเป็นเห็ดเข็มทอง อร่อยค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อย ในหม้อนี้นะคะ มันก็จะมีส่วนประกอบผักนะ อันนี้ก็คือใบโหระพา เนาะ ใบโหระพาเนี่ยมันก็จะช่วย ทำให้เวลาที่เราทานอาหารที่มันเป็นเนื้อค่ะ เป็นเนื้อแบบนี้ใช่ไหม หรือว่าเนื้อแบบนี้ <laughs> นะคะ หรือว่าแบบนี้นะคะ มันก็จะอาจจะทำให้เราน่ะ ย่อยยาก ไอ้เจ้าใบโหระพานี่แหละค่ะ มันก็จะไปช่วยในการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ แล้วก็ ยังช่วยขับลมได้ด้วยนะ ใครที่แบบมีอาการวิงเวียนมันก็จะช่วยลดอาการวิงเวียนได้ด้วยเนาะช่วยเป็นตัว ช่วยย่อยอาหารได้อย่างดีนะคะ ช่วยลดอาการวิงเวียนได้ด้วยนะ อันนี้ก็คือ มันก็เนี่ยแหละกินควบกันนะคะ ทานอาหารที่มันเป็นเนื้อเป็นอาหารที่มันย่อยยาก แล้วก็ต้อง กิน ผักพวกเนี้ยเข้าไปช่วย มิวจะไม่ค่อยชอบกินผักสักเท่าไหร่ กินได้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นวุ้นเส้น กับเนื้อนะคะ ใช่ไหมพี่มิว เมนูตอนเย็นเนี่ย ก็ไม่ต้องกินเยอะมากนะคะ กินพออยู่ได้ ถ้ากินแล้วเราไม่ได้ไปออกกำลังกาย เอาสักเล็กน้อยพอประมาณ เนี่ยค่ะ อันนั้นคือรายการโปรดของมิวสิก ยังอร่อยกันอยู่เลยนะคะ อีกคำโตๆ ดีเลยค่ะ เวลาที่เราเคี้ยวเนื้อร่วมกับใบโหระพาไปเนี่ย กลิ่นหอมของใบโหระพาเหมือนแบบ เตะจมูกขึ้นมาเลยนะคะ หอมชื่นใจมากเลยค่ะ อีกสักคำ เห็ดเข็มทองค่ะ อร่อย ทำกินเองใครว่าไม่อร่อย มันก็ต้องอร่อยใช่ไหมคะ ใช่ไหมพี่มิว ดูเสียงเขากินเถอะ อิ่มอร่อยกันรอบค่ำแล้วนะคะ ค่ะสำหรับช่องของเรานะคะ แนวกินถิ่นอีสานอาหารเป็นยานะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่องของเรานะคะ แล้วก็หวังว่า เราจะได้กลับมาพบกันอีกเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ